เอาละครับ ตอนนี้มาอยู่ในช่วงหักหลังผู้ชายนะครับ Sexy Bitchy เรามาถามน้องกันดีกว่า
ครับ
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน เห็นบอกว่ามีแฟนมาไม่เยอะ
มีแฟนมาสองคน
สองคนเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่เคยมีเซ็กในชีวิตแค่สองเองเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
อื
โอเค
แค่
<laughs> รู้สึกผิด
ไม่มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ้าว ไม่ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ตอนแรก
เหรอไม่หมายความว่าแฟน
แหม บอกว่าไม่เอาไม่ม
ไม่หีมายถึงตอนที่เราเลิกเราก็ต้องมีคนเข้ามาใช่ไหมอะก่อนหน้านั้นแต่ทุกวันนี้
อ่าอ่า อ่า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 
ก็ไหนบอกไม่ใช่กิ๊กไงตอนนั้นน่ะ
มันไม่มีแล้ว มันไม่ใช่กิ๊กมันคบกันเนี่ยแหละ
เออ
แต่คบกันแล้วเอากันได้อย่างนี้เนี่ยนะ
แต่เราไม่ได้เรียกเขาว่ากิ๊ก
เราเรียกว่า
ไม่รู้
กำลังคุยคุยอยู่เงี้ยเหรอ
เออกำลังคุยคุยอยู่ใช่ใช่แล้วถ้ามัน
เออช่วงนี้โสดอยู่เหรอ
อ๋อ
ไปไม่ได้มันก็เลิกกันใช่ไหม
อ๋อที่บอกว่าเอาแล้วเล็กก็เลยเลิกกันนั่นไง
เออไม่เป็นไรของพี่เล็กอยากลองไหม
เรา มาหักหลังไอ้คนนี้ก่อน
ครับผมครับ
ว่าคนที่ไม่ใช่แฟนแต่ว่ามีเซ็กกันเนี่ยทำไมถึงเลิกกันไปทำไมถึงเลิกคุย
ก็ตอนแรกก็จะคบกันแต่เรายังไม่รู้สึกว่าเราอยากเขาเรียกเขาว่าแฟน
เออเออเออ เออเออเพราะอะไรเพราะอะไร
เขายังไม่ดีพอที่เราจะสามารถเรียกเขาว่าแฟนได้
อืม ทำไมอ่ะ
อืมเพราะอะไรตรงไหน
ก็หลายๆอย่าง
อย่างเช่น
ด้วย
ไอคนนี้คือที่เล็ก
นิสัย
อันนี้ที่บอกว่าเล็กป่ะใช่คนนี้ป่ะหรือไม่ใช่
อะไร ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเคไม่ใช่เพราะว่ามีไอเล็กอีกคนนึง
ใช่ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่
ครับ
โอเคนิสัยยังไงที่เราว่าเป็นนิสัยไม่ดีของผู้ชาย
อืมมันไม่ได้เชิงว่ามันไม่ดีแต่มันอาจจะเป็นแบบลูกคนละพ่อละแม่เขาถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันกับเรา
มันยังไง เช่นอะไรที่เราไม่ชอบ
อ่าด้วยมารยาท
เป็นไงเป็นไง
แบบเวลาเดินกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นไง
เขาก็บางทีเขาก็แบบ เกินอ่ะเกินที่ความเป็นผู้ชายจะทำอ่ะ
ไม่เข้าใจ
อย่างเช่นทำอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
สมมุติว่า อะไรเดีย
สมมติไปเดินห้างอะไรที่รู้สึกเกิน
เคใช่เออแบกของเองอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงให้เราถือของเอง
ใช่แล้วแบบพูดจาเสียงดังแบบเหมือนเดินกับเราคุยกับเราสองคนแล้วแบบ
คน
เหมือนนั่งดูหนังในโรงหนังอะ
แล้วไง
แต่ก็จะเสียงดังโหวกเวก
อ๋อคือคนรอบข้างก็จะมอง
อ๋อแบบ ใช่ไม่ชอบ
แบบนี้คืออาย
อืมอาย
อ๋อคืออย่าทำอะไรให้อายอ่ะเดินไปแบบ
เอออย่าทำอะไรให้อายโอเคแบบเลยจะชอบผู้ชายเรียบร้อยไงผู้ชายนิ่ง
อ๋อ เออเออเอออ๋อเข้าใจละ
อืม ไม่มีปากไม่มีเสียง
ๆไม่ปากไม่มีเสียงแต่ว่าอยู่แต่อยู่บ้านก็ต้องเล่นกันนะก็
แบบ
แล้วเสียงดังขนาดไหนที่ถึงทำให้เราอายได้
เสียงดังขนาดไหนก็บอกว่าโอ้
สมมติ
อะไรอย่างเงี้ย
หูดูนู่นสิโอ้อย่างนี้เหรอ
เออใช่ใช่แบบตื่นตัวเกินไป
อ๋อ
อ๋อเหรอมีผู้ชายอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีมันก็ต้องมีสิหนูก็เคยเจอ
อ๋อแล้วในโรงหนังเนี้ยเสียงดังยังไงทรงประมาณไหน
แบบ อ่ะพี่ตกใจในโรงหนังยังไง
เอ
อ่ะพี่ตกใจในโรงหนังยัง
อพี่ไม่ค่อยตกใจ
ไม่เ
อ่ะ
เลย
พราะพี่ไม่เข้าโรงหนังเลย
เออเออนั่นแหละ
ครับผม
ตกใจ
สมมติตกใจ
ดูหนังอยู่บ้าน
ว่าแบบเฮ้ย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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าเราก็เกรงใจ
อย่างนี้เลยเหรอ เออเออเออ
แล้วคนนั่งอยู่ข้างเขาเราก็รู้สึกเกรงใจถึงคนนั่งอยู่ข้างเราเราก็
เออ
เหมือนเด็กๆเงี้ยเหรอ
นะ เอออารมณ์แบบเด็กอย่างเงี้ยไม่ชอบ
แล้วไปหามาจากไหนไอ้คนเนี้ย
ไม่รู้ไปโผล่อย่างไหนก็ไม่รู้
ไปสอยดาวได้
สอยดาวไม่ใช่
งานกาชาด
งานวัด
งานวัด
เออ
คนนี้ผ่านไปไอคนที่บอกว่าเล็กมากเงี้ย
เล็กมาก
เอออันนี้คือแฟนมั้ย
อันนี้ก็คือคบกันแต่มัน
ไม่ใช่แฟนครับ
อ่า
เออมัน
อีนี่แม่งโคตรแถเลย
ครับผม
ต่อต่อต่อ
ไม่มันไม่ใช่แฟนอ่ะ
ไม่ใช่แฟนอ่ะ
คือมันคบกันแค่แบบ
กี่วันกี่วัน
ครับผมไม่ต้องติดคอครับถอดเล็บออกไป
กี่วัน
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
กี่วัน เดือนหนึ่ง
แล้วเราก็เลยลองมีอะไรกันอะไรเงี้ย
เออ
เออมันพอมันมีอะไรกันแล้ว
มันเล็ก
มันก็เล็ก
เออ
เออนั่นแหละ
แล้วเลิกเลยไหม
ก็เลิกเลยไหม ลีลาก็ใหม่ดีเอาก็ใหม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลิก
อ๋อ ทำไม่เป็นกระเจียวเล็กลีลาไม่มี
เออแล้วหนู
เออ
โอ้โห
ต้องเรียกเขาว่าอะไรอ่ะหนูคบกัน1 เดือนหนูต้องเรียกเขาว่าแฟนเหรอมันไม่ใช่นะ
อ๋อ เด็กเก่าเด็กเก่า
เออเด็กเรียกเป็นเด็ก
เออเรียกเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้อายุเท่าไหร่ คนนี้อายุเยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่ายังเอาไม่เป็นด้วย
ลีลาคือยังไงลีลา
คุณรู้ปะเขาเรียกไม่รู้ว่ามี
ไม่คนที่มีลีลาของผู้หญิงอ่ะคือต้องยังไงหลายท่าเหรอหรือ ต้องลงไหมหรือ
จับขาผ้าระเบียงข้างหนึ่ง
ยังไง
มันก็ไม่ใช่ท่าเดียวทั้งคืนอ่ะโอเคปะประมาณนั้น
อ่าก็ต้องมีบ้าง
ก็มันก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างงี้
วิตามินเอเลยท่าเดียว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 
เออ เอ ออ๋อต้องมีบ้าง
มีบ้าง
อืม
เซ็ก outdoor คิดว่าน่าสนใจไหม
หน้า
ที่ไหนเป็นสถานที่ในฝันของเรา
ที่ไหนเหรอขอแบบที่เงียบๆอยู่ในป่า
ใช่ outdoor นะ
ไม่ต้องเชิงว่าในป่าอะไรขนาดนั้นหรอก
คันตูดตาย
คันตูดคันตูด
<laughs>
มันไม่เชิงว่าในป่านะ
ยังไง
ก็แบบประมาณห้องอาจจะยื่นไปในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้ท่ามกลางขุนเขา
ระเบียงอะไรอย่างเงี้ย
ระเบียงระเบียง
ระเบียงที่มันเปิดโล่งซึ่งไม่มีกระจกอะไรอย่างเงี้ย
ในรถได้ไหมในรถ
ในรถเหรอในรถโนก็คิดว่ามันเฉยๆนะ
จ้า
เคยหรือยังเคยหรือยัง
ก็ต้องเคยสิเออ
ในห้างในห้าง
ห้างใครจะไปเอาตรงไหนเล่า
เอาโถเอ้ยกระจอกว่า
โอ้
<laughs> โอ้พี่กู
ในผับในผับ
ในผับ ในผับในผับไม่
ยังใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวเป็นข่าวนะเดี๋ยวเป็นข่าวนะ
ไม่เคย
จริงเหรอโอ้เหมือนใน
เออ
มา
โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ห้องน้ำผับห้องน้ำผับ
น้ำผับ
ห้องน้ำผับไม่เคยหนูไม่ค่อยเที่ยวไง
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวจะลองไปหาประสบการณ์ดู
เออ ฟิตเนสคอนโดฟิตเนสคอนโด
โอ้ยังค่ะ
เอ
<laughs> เดี๋ยวต้องหาลองดู
อ
มีไหมเซ็ก outdoor ของเราที่เราเคยลองมีที่ไหนบ้าง
มีที่ไหนบ้าง
รถเนี่ยเคยแล้ว
บนต้นไม้
บนต้นไม้เหรอ
บ้าจริงเหรอ
ตรงต้นไม้ยังไงอ่ะ
ไม่
ก็ต้นไม้ที่มันแบบเป็นแบบสมมติอย่างเงี้ยแล้วก็เอ็นออกอย่างเงี้ย
อยู่ในน้ำเหรอหรือไง
อืมไม่ได้ต้นในน้ำต้นไม้เลยเนี่ยแหละ
แล้วตรงไหนอะที่ไหนอะ
คือมึงสองคนปีนขึ้นต้นไม้ไปเอากันเนี่ยเหรอ
<laughs> เพื่อไป ยังไงวะ
เอออะไรประมาณก็มันขึ้นไปแล้วเออวิวมันโอเค ต่างจังหวัด
อ๋อ
อ๋อ
อีนี่ก็
<laughs>
กอดต้นไม้อยู่ท่านี้ครับ
เออไม่แล้วเลิกด้วยนะกับผู้ชายคนนั้น
ผัวก็โหนอยู่
<laughs> ได้ท่าเดียวท่าเดียว ได้ท่าเดียวท่าอื่นไม่ได้
ก็แฟนกับแฟนกับแฟนอันนี้กับแฟนอันนี้ยอมรับว่าเป็นแฟน
อ๋อแล้วไม่กลัว
แม่งโลดโผนสัตว์
ควายเคยเห็นกันบ้างเหรอแถวนั้นอ่ะ
ไม่ค่ะมันใกล้วัด
ใกล้วัดด้วย แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยวะอ๋อมันเงียบ
ตาย
มันเงียบเออมันเป็นวัดป่าอะไรเงี้ยมันเงียบเงียบเงียบ
มีอีกไหมมีนอกจาก
ไม่วัดป่า
ใกล้วัด
นอกจาก
ว้า
ป่า
ใกล้วัดป่า
โอ้โห
บนต้นไม้มีไหมมีไหม้
โอ
ไม่ก็มีแบบเออตามรีสอร์ทระเบียงรีสอร์ทอะไรเงี้ยมืดๆอะไรเงี้ย
อ๋อระเบียงเนี่ย และไอในรถที่บอกเนี่ยรถมันจอดอยู่ตรงไหน
มากกว่า ข้างถนน
รู้ว่าข้างถนน มันคือกลางวันกลางคืน
กลางคืนค่ะ
กลางคืน
กลางวันยังไม่กล้า
ข้างถนนยังไงถนนแบบวิภาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เกษตรนวมินทร์เนี่ยค่ะ
ถนนใหญ่ เกษตรนวมินทร์เลยเส้นบิ๊กแอปเปิลเลยเมืองแถวบิ๊กแอปเปิล
จอดตรงไหน จอดตรงไหนวะ
เออใช่เส้นนั้นแหละเส้นนั้นแหละ
เส้นบิ๊กแอปเปิลเนี้ย
เออ
เออเส้นนั้นแหละพี่
แล้วจอดถนนใหญ่หรือว่าเข้าซอย
ด่านตำรวจเยอะไตหา
ก็ข้างๆกลางวันไอ้ยกลางคืนมันไม่ค่อยมีด่านรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็เยอะอยู่
โอ้โหรถติดเดี๋ยวนี้เหอะออกสมัยก่อนในซอยหรือว่าตรง
เออ
ข้างถนน
ข้างถนนเลย
เลียบทางด่วน
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
เกษตรนวมินทร์
ข้างหน้าข้างหลัง
เราอะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่หลังรถ
อยู่ข้างหน้าสิคะพี่ทำไมข้างหลังรถ <laughs> มันยุ่งยาก
อ๋อ
เอาปีนไปข้างหลังรถมันกว้างกว่าไง
เออโอโถงโอโถง
เออโอ้ข้างหน้ารถเลยฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่ง
ฝั่งคนขับค่ะ
โอ้โหไม่ติดพวงมาลัยโอ้
โอ้โห ผมเคยเจอรุ่นน้องคนหนึ่งอ่ะคือมีเซ็กระหว่างขับรถไปเลย
อ่า
คือนั่งคล่อมเลยผู้หญิงแล้วก็ขับไปเคยไหม
อือฮึ ไม่เคยค่ะ
ไม่เหลือ
ยังไม่เคย
อ๋อยัง
แล้วยังไง
อันตราย
เอออันตรายอันตราย
อืมอันนั้นอันตราย
แต่รอดมาได้
รอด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 
อืมอันตรายนะ
แต่งงานไปแล้วอีนั่น
คือเสียวสุดสุดยอดอยู่ทำไงปิดเผยเหยียบคันเร่งแบบสุดโอ
นี่ คุยกับน้อง้ไปนี่ผมคิดไปนะคิดภาพนี้ไปนะ
ยังไงฮะ
แฟนน้องก็ต้องเป็นคนแบบไหนวะต้องเป็นแบบผู้ชายแบบขาวๆตี๋ๆเรียบร้อยแต่โรคจิตอ่ะ
หืนหืน
แม่งกลับบ้านไปต้องแบบแอบ
เฮินเฮินเฮิน
แบบควงกระบองไฟกัน
ใช่ใช่ ต้องแบบพวกแอบจิตเล็ก
มีแส้ฟาด
ไม่หรอกอันนั้นแฟนคนแรก
ๆอ๋อแฟนคนแรก
ได้ไหมได้ไหม
ได้คือ
แบบผู้ชายชอบแบบคอสเพย์ซาดิสนี้ได้ไหม
อ๋อหนูมีคอสเพลย์เยอะ
เออ
กุญแจมือโซ่อะไรเงี้ย
อ่ะ แล้วใช้กับแฟนไหม
ไม่ใช้ส่วนใหญ่แต่งตัวยั่วมากกว่า
อ๋อ
เดินแก้ผ้าในห้องอะไรบ้างบางทีอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งแฟนบอกขอใช้แส้ใช้เทียนอย่างนี้ยอมไหม
ยอมมันก็ลองดูก็ได้นะ
โอ้มันคนผาดโผนมาก
มาตัวเองก่อนมีเซ็กคืนนี้ขอกระทืบตัวเองสักที
ไม่เอาไม่
ไม่ใช่
ครับ
เอา
ไม่ใช่
เห็นกำลังอิน
ไอ้นั่นป่าเถื่อน
เห็นกำลังอิน
ป่าเถื่อนเลยป่าเถื่อน
อาบน้ำล้างตัวเย็นๆนะเอาเบียร์ราดแล้วจับกระทืบสักรอบดีกว่า
ครับผม
พอสนุกกูจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน
ไม่เอา
ถ้าแบบนี้เขาขอเข้าโฟร์วิวได้ไหม
ยังไงอะ
ประตูหลังครับประตูหลัง
ประตูหลัง
ประตูหลัง
ขอทะลวงหน่อยได้ไหม
มันไม่ได้ ไม่ได้เออ
ทำไมเพราะอะไรถ้าสมมติแฟนขอ
ไม่รู้สิถ้าแฟนใหม่ขอก็อาจจะให้
อ๋อ
อ่าเรามีแฟนใหม่ก่อนนะอ่า
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็คิดว่าถ้าอยากได้ตูดอ่ะจริงๆอ่ะอยากให้หลังแต่งงานมากกว่า
หลังแต่งงานอ๋อเป็น virgin อย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
อ๋อ
คือมันไม่เวอร์ไปหมดแล้วไง
คืน คืน
เหลือเวอร์อยู่จุดเดียวตอนเนี้ย
คืนเข้าหอขอล้างตูด แดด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 คืนนั้นห้ามแดกไอ้พวกส้มตำอะไรเผ็ดๆด้วยนะ
อุ๊ย
ผักบุ้งกระเฉดก็ห้าม
โอ้โหแสบตายเลย
ห้าม
เดี๋ยวติดออกมา
แล้วเลิกกันทำไมกับแฟนคนนั้น
คนไหน
ไอ้คนที่พาไปบนต้นไม้อ่ะ
เลิกทำไมก็เขาก็ไปแอบมีผู้หญิง
อ๋อเราจับได้
เราจับได้ใช่
ไงครับ
จับได้ด้วยหลายๆเรื่อง
เช่น
มีคนบอกอะไรอย่างเงี้ยดูการเปลี่ยนไปของเขาด้วย
บอกว่าไง คนมาบอกว่าอะไร
บอกว่าเออเนี่ยเขาทำผู้หญิงท้องนะ
อ๋อ
แต่ตอนแรกก็ไม่รู้ถามจริงๆนะว่าไม่รู้เพราะว่าเป็นคนไว้ใจคน
ท้องแล้วท้องจริงไหม
ท้องจริง
แล้วอ๋อเหรอแล้วเขาก็ไปเลี้ยงลูกเขาเนี่ยเหรอ
ใช่ก็เลยเลิกกันก็เลยเลิกอีกเดือนเดียวคือมั่นกันไว้
กับเรานะหรือ
ใช่ใช่มั่นกันไว้ก็ อีกเดือนเดียวเขาจะแต่งแล้ว
อ๋อ
แต่งกับเราเหรอ
จะแต่งกับเรา
โอ้โห
อ๋อแต่ไปเอาคนนั้นมา9 เดือนแล้วท้อง
อ่า
เปล่าบาปมัน
คลอดแล้ว
ไม่ไม่ไม่เพิ่งท้องแล้วเราก็แบบประมาณแบบเลิกเราก็เลยยอมเลิก
มีกรรมมันมีอยู่ ก็บอกแล้วอย่าไปเอาบนต้นไม้ในวัดเป็นไง
เออนะ
กรรมมันมีไง
โอ้โห
เออเลยอย่างนี้เขาก็เลยนั่นแหละไปแล้ว
เออ
คนที่สองแฟนคนที่สอง
แฟนคนที่สองก็เพิ่งเลิกกันค่ะ
ที่บอกว่าเพิ่งเลิกกัน
ใช่ค่ะอันนี้คบกันมา4
ทำไมอ่ะ
ปี
สี่เลยเหรอ
4ปีค่ะ
เลิกทำไมเลิกทำไม
ก็สุดท้ายไปจับได้ว่าเขามีผู้หญิงด้วยความที่แบบทะเลาะกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขา30จน30
อ่าอ่า
34 35
อ่าอ่าอ่า
ก็ทะเลาะกันบ่อยแล้วเขาก็ แบบเหมือนแบบเปลี่ยนไปเราก็ไม่แยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปได้แบบมีคนเป็นพี่รู้จักเป็นทหารเขาก็เลยแบบไปค้นทะเบียนราษฎร์
โห
ให้เลยว่าแต่งงานหรือยังทำไม4 ปีไม่เคยพาเข้าบ้านไม่เคยเจอพ่อแม่4 ปีนะหนูทนขนาดเนี้ยเพราะหนูรักเออ
อ่าอ่า
เออเออ
แล้วไปรื้อมาเป็นไง
ก็ไปเจอเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งยังไม่แต่งงานยังไม่อะไรแต่ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งซึ่งขายกระเป๋ากับผู้หญิงเคยขายกระเป๋ากับผู้หญิงหนูก็เลยโทรไปเบอร์ผู้หญิง
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องหนูก็ถามว่ารู้จักคนนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแล้วจะทำไมยุ่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงพูดไม่ดีเลยพี่คะหนูก็คนคนหนึ่งเหมือนกันมีหัวใจเหมือนกันถามเขา
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยไปจับได้ก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นเมียเขา
อ๋อ
โอ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าฉันน่ะอยู่บ้านกับเขานะแล้วเธอจะเข้ามาได้ยังไงโนบอกว่าเนี่ยโนแฟนไม่เคยพาหนูเข้าบ้านเลย
้
ก็ฉันอยู่เนี่ยแล้วจะมาแล้วเขาจะพาเข้าในทั้งที่อาทิตย์หนึ่งเขาอยู่กับโน4
อ่า
วันแล้วทำไม
แล้วเราบอกเมียเขาว่า
บอกหนูก็บอกไปเออเนี่ยเขาอยู่กับโน4
และอีนั่นเขาว่าไง
วัน
ชิบหาย
เงียบเขาเงียบเขานิ่งแต่เขาพูดไม่เพอกับเรา
โอ้โหแสดงว่า
ก็แน่สิ
เออ
แม่งรู้ แสดงแม่งรู้ว่าผู้ชายอ่ะแม่งเจ้าชู้มีบ้านอื่นด้วย
อ่า เขาอยู่กับเรา4-5 วันต่ออาทิตย์บางทีก็เวลาไปเที่ยวกันแบบอาทิตย์หนึ่งเต็มอย่างเงี้ย
โนแกยังแพ้เมียเขาเมียเขายังทนมากกว่าแกอีก
เออใช่
<laughs> โอ้โห
เออ
แล้วยังไงนะพอเราโทรหาเมียเขาเนี่ยงานต้องเข้าเขาแล้วเขาโทรมาหาเราบอกว่า
เขาโดโทรหาเขาด้วย
เออ
อ่า
เขาก็ รู้แล้วว่าต้องรู้
เออ
เออก็ดีละก็ไม่ต้องติดต่อพี่มาอีกนะจบกันแค่นี้หรอกแหละ โนก็บอกเออโนจะเรียกเขาป้าไงอายุจะเยอะกว่าป้าทำไมทำอย่างนี้กับโนเขาบอกแค่นี้นะไม่ต้องติดต่อมาอะไรเลยนะ
อ่า เออ
โอ้โห
ก็ตัดเลย ตัดจริงๆล้มทั้งยืนล้มแบบ
เฮีย อยู่ดีก็หายไปแฟบคนหนึ่งหายไปในชีวิตใช่ไหม
ใช่หายไปจากทั้งที่อยู่ด้วยกันหนูทำกับข้าวรอทุกวันเวลาเขาเลิกงา
โอ้โ
4ปี
นนู่นนั่นนี่นะเออ
ห4 ปี
ไอคนนี้ไปเจอมาจากไหน
ไอคนนี้เจอมาจากไหนเจอมาจาก
ใช่ แบบผู้ชายมีเมียแล้วเงี้ยไปหามันไหน
ไม่หนูเจอเพื่อนเขารู้จักเพื่อนเขาเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขามาจีบตอนแรกแล้วพอเขามาเจอหนูเขาจีบหนูว่าคุยภาษาไม่เก่ง
เออ
หนูก็จะคุยกับเพื่อนเขาไม่ได้
ไม่แล้วคนนี้เป็นฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนไทยแต่เขาเป็นเพื่อนกัน
เออ
อ่าแล้วหนูก็คุยกับฝรั่งอะไม่รู้เรื่อง
เออเออเออ
แล้วเพื่อนเขาก็มาจีบหนูแทน
อ๋
โอ
อ่า
อ
้
แล้วไอ้เพื่อนฝรั่งอ๋อคุยไม่รู้เรื่องจริงๆ
เออจริงๆ
ไม่รู้เรื่อง
มันอาจจะบอกไอ้
ก็ได้ฝรั่งแล้ว
เออไม่งั้นฟาดฝรั่งไปแล้วค่ะจริงๆ
ฝรั่งอาจจะ
โอ้โห
โอ้ย
เออ
ครบทุกรส
เออ
ไม่จริงฝรั่งมันบอกแล้วแหละว่าอ๋อเฮ้ยระวังหน่อยนะเพื่อนเรามีเมียแล้ว
เออ
วันนั้นฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
เออ
ประมาณนั้นก็เลยเลิก
เลยฟังคิดว่าเขาบอกโอ้ยอยากได้เป็นเมียเรียบร้อยงานเข้าเลย
<laughs>
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าพาไป hang out กันครับกับรายการ Dude Sweet
แต่ละคนที่แบบ sex phone ที่เคยเห็นทำหน้าอย่างนี้
เหรอ
ขอสามคำนะโคตรโรคจิต
ไม่น่าโรคจิต อาจจะเป็นแนวสไตล์แต่ละคนไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์